อ่ะได้เวลาอาหาร ขนมจีน น้ำยา ตีนไก่นะครับจากตั๊กแตนนะฮะนี่ โอ้โหข้นมาก ต้องลองแล้ว เห็นเขาบอกทีมงานกินกันไปก่อนแล้วด้วยบอกอร่อยมากใช่ไหมพี่
คน
เข้มข้นนัว
เชื่อเลยว่านางทำอาหารแล้วแบบว่านางต้องแซ่บมากๆค่ะ ดูแม่ค้าซะก่อนนะฮะแม่ค้านะ แซ่บไม่แซ่บ ไม่ผิดหวังเลยคุณเอ๋ย ตีนเปื่อยดีไหม
ได้ตีนปะ
ได้สิ
ได้เหรอ
ได้ นี่ได้มาตั้งหนึ่งตีน
อร่อยนะ
แม่บ้านตักแบบลุมกันเลยอ่ะอร่อยจริงๆน้อง ขอบคุณนะน้องตั๊กแตน
ผสมแอลกอฮอล์อีก
ชลดานะครับ
เหงื่อขึ้น
อภินันทนาการอร่อยมากจริงๆสนใจสั่งทานได้เลยนะครับฝีมือน้องแบบไม่เบาจริงๆนะผู้หญิงคนนี้อร่อยมากเลยครับ
ถึงเครื่อง รีวิว
อะไรนะจ๊ะแม่บ้านจ๋า
แม่บ้านชิมแล้วอร่อยค่ะ
ชิมแล้วอร่อยค่ะ
อะไรอร่อยจ๊ะ
ขนมจีนน้ำยาค่ะ
ขนมจีนเข้มข้นมา
นี่
เข้มข้นเลยค่ะไม่ต้อง
กดู
อภินันทนาการจากน้องตั๊กแตนชนแล้วด่านะครับ
เหรอ
ดู
ชนแล้วด่า โหหม้อเบลเลอร์น้ำยาตีนไก่นะครับนี่
ข้น
ยังไม่หมดนะคะข้างล่างยังมีอีก
ข้นๆนั่น
นี่ผัก
นะคะ
ยังมีอีกหนึ่งหม้อแล้วไหน
แน่นๆ ผักแน่นๆ
กะทิของผมมาไหนกะทินี่ผักแน่นๆ
ยังไม่มาค่ะกะทิอ่ะ
ผักแน่นๆนะฮะมีอีกถุงนะฮะผักค่ะ
นี่นะฮะ นี่คุณหาอะไรฮะคุณ
หาความหาตีน
นี่นะครับนี่แล้วชิมไปแล้วแม่บอกรสชาติหน่อยเป็นไง
อร่อยค่ะแซ่บมากเลยค่ะ
แซ่บไหม วันนี้นะมีอยู่หนึ่งหม้อนะคะน้องตั๊กแตนของพี่นะจ๊ะน้องเบลอน้องใส่ข่าตะไคร้ไป2 รอบด้วยกันนะจ๊ะก็จะเกิดการเผ็ดร้อนสักนิดหน่อยนะจ๊ะแต่หาได้กลัวไหม <laughs> นี่ยังมีอีกหนึ่งถุงอยู่ที่นี่นะจ๊ะนี่
หม้อใส่ไม่หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาขึ้นมาอุ้ยผักน่ากินมาก
ว้าย
เหรอ
ก็ดีแล้วอ่ะ
นี่สั่งกันได้นะจ๊ะของตั๊กแตนชลดานะจ๊ะนี่ของนางนี่ ช้อนให้ดูหน่อยคุณ
ข้นมาก
นี่โอ้โหเครื่อง แม่คุณได้กำไรยังไงวะเนี่ย
แน่นมากนะ
นะแน่นมากอ่ะ นะ นี่ ขอบคุณนะจ๊ะตั๊กแตนจ๋าแกดูนะมันวิทน้ำก็จนแห้งแกกเลยเนี่ย กินกันคนละ2ถ้วย2ถ้วยนะแกจงภูมิใจเหอะฝีมือแกนี่ไม่เบาเลยนะ อร่อยมากว่ะ
อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหมแม่
ใช่อร่อยไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงเลย
กะว่าจะให้แม่บ้านเหลือกลับบ้านสักหน่อยไม่เหลือ
แม่บ้านก็เหลือนั่นแห้งๆนะตั๊กแตน